หนึ่ง หลวงพ่อโสธร วัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา วัดโสธรวรารามวรวิหาร หรือที่เราเรียกกันว่า วัดโสธรนั่นเอง เป็นหนึ่งในวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทรา ตามประวัติเล่าว่าหลวงพ่อโสธรล่ะครับ ได้แสดงปาฏิหาริย์ลอยน้ำมา และมีผู้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานณวัดแห่งนี้ ความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์และอิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อโสธรทำให้ประชาชนล่ะครับ ต่างก็มาขอบารมีจากหลวงพ่อล่ะครับ ปกป้องคุ้มครอง หรือรักษาโรคให้แคล้วคลาดรวมถึงขอให้มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สอง หลวงพ่อเงินสำเร็จทันจิต วัดพระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ หลวงพ่อเงินสำเร็จทันจิต หนึ่งในพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บารมี พระบรมธาตุดอยสุเทพ ได้สร้างจากนิมิตในสมาธิของอาจารย์หลุย ขณะที่นั่งปฏิบัติในวันวิสาขบูชา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ล่ะครับ หลวงพ่อเงินสำเร็จทันจิตประดิษฐานให้พระพุทธศาสนิกชนสักการะบูชาได้ทุกวันล่ะครับ ซึ่งมีความเชื่อว่ามาขอพรและสักการะหลวงพ่อจะทำให้ได้โชคลาภและทุกๆปีในวันก่อนวันวิสาขบูชาจะมีการสมโภชล่ะครับ เฉลิมฉลองสักการะบูชาเป็นพุทธบูชาอีกด้วย สาม หลวงพ่อทันใจ วัดพระธาตุดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่ล่ะครับ หลวงพ่อทันใจประดิษฐานอยู่ที่วัดพระธาตุดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวเชียงใหม่มากว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีละครับ แล้วที่เรียกกันว่าหลวงพ่อทันใจนั้น แต่เดิมเป็นเรื่องของความทันใจในการสร้างและปลูกเสก โดยในสมัยโบราณล่ะครับ เมื่อมีการสร้างพระในวัดสำคัญทางภาคเหนือ นิยมสร้างพระพุทธรูปที่เรียกว่าพระเจ้าทันใจ ซึ่งหมายถึงพระพุทธรูปที่ใช้เวลาสร้างได้สำเร็จภายในหนึ่งวันละครับ โอ้โห ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ ชาวบ้านจึงเชื่อกันว่าเป็นเพราะพระพุทธานุภาพและอานุภาพแห่งเทพยดาที่บันดาลให้พิธีกรรมสำเร็จโดยปราศจากอุปสรรคใดๆ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อที่ว่าสิ่งที่อธิษฐานขอพรกับองค์หลวงพ่อทันใจนั้น มักได้ผลลัพธ์และก็เป็นแบบทันตาเห็น ได้ผลทันใจในการขอพรเพียงไม่กี่วันละครับ และยังมีความเชื่อเรื่องของการขอพรเรื่องโชคลาภเงินทอง และการเสี่ยงโชคต่างๆอีกด้วยนะครับ สี่ หลวงพ่อทันใจ วัดพระบรมธาตุจังหวัดตากล่ะครับ หลวงพ่อทันใจในจังหวัดตากตั้งอยู่ที่วัดพระบรมธาตุซึ่งจำลองแบบมาจากเจดีย์ชเวดากองประเทศเมียนมาล่ะครับ และเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของปีมะเมีย โดยหลวงพ่อทันใจในวัดพระบรมธาตุนั้นมีอายุเก่าแก่ถึงสองร้อยกว่าปีละครับ โอ้โห ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทันใจที่มีชื่อเสียงเลื่องลือในเรื่องของการดลบันดาลในเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจการค้าขายความสำเร็จไปได้ด้วยดี เรื่องโชคลาภเงินทอง การเสี่ยงโชค และรวมถึงเรื่องความรักคู่ครอง การขอลูกอีกด้วยนะครับ ห้า ไอ้ไข่วัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชล่ะครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์รูปไม้แกะสลักของเด็กชายตั้งอยู่ในศาลาในวัดเจดีย์เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านช่วงวันสงกรานต์ของทุกปีจะมีการจัดงานบุญและนำรูปล่ะครับ รูปมาประดิษฐานอย่างประรำพิธีให้คนสรงน้ำไอ้ไข่ขอพรด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาในไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เทพแห่งสามัญชนล่ะครับ มีความเชื่อที่ว่าการมาขอพรที่นี่จะให้โชคลาภทั้งการค้าขายรุ่งเรืองล่ะครับ มีโชคในการเสี่ยงดวง หรือขอให้ช่วยปกป้องภัยต่างๆได้ด้วยเช่นกันนะครับ และที่สำคัญครับ ขอหวยนี่คือทีเด็ดเลยครับสำหรับไอ้ไข่วัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชล่ะครับ